ทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่งวิ่ง Hi hello มีคนนอนกินตุ๊กตาอยู่นะคะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนสิลูก สวัสดีครับนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของเซตธาตุนะคะ ก็เป็นถึงคิวของชาวธาตุลมนะคะ เพราะไข่ลงธาตุดินกับธาตุน้ำไป รอบนี้ไข่จะรันที่ดินน้ำลมแล้วก็ไฟนะคะ ก็มาดูพลังงานกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เป็นคลิปของพลังงานในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เบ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 เป็นช่วงคลิปในช่วงเดือนตุลาคม ก็คือไข่มาลงไว้ให้ก่อนตรงนี้ของสี่ธาตุแล้วก็จะทยอยที่เป็นพลังงาน 12 ราศีด้วย มาดูกันไม่เสียเวลากันเนาะก็พลังงานนี้เป็น energy ของธาตุลมอะธาตุลม คนที่มีความเกี่ยวข้องลักษณะของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นเมถุนตุลกุม หากคุณมีความเกี่ยวข้องในพลังงานนี้มาดูได้แล้วก็รวมถึงชาวส่องชาวธาตุลมชาวธาตุลมด้วยมาดูพลังงานตรงนี้กันนะคะ ก็ไม่เสียเวลาใครที่การจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ เพราะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานแชร์หลาย ๆ ท่านของธาตุลมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครต้องการจะเจาะดูพลังงานของพวกคุณหรือถามไพ่หรือส่องความรู้สึกอะไรแบบนี้ก็มาดูพลังงานส่วนตัวนะจะเป็นพลังงานของพวกคุณโดยตรงนะคะ ทีนี้มาดูไพ่กันว่าจะเป็นไงบ้าง พลังงานตรงนี้นะขอดูความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนตุลกุมในช่วงเดือนตุลาหน่อยซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อยนะคะ มาดูกันหน่อย มาดูหน่อยซิความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมในช่วงเดือนตุลาพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยมาดูซิพลังงานมีไพ่นี้ในกองไพ่นะคะ เป็นไพ่ดูสังเกตดูนะคะ Forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moment. เออไข่จะต้องบอกว่า <laughs> มีคนจับตุ๊กตากินใหญ่เลย <laughs> คือไพ่ตรงนี้จะต้องบอกว่ามันเป็นชาวลมที่เขาเรียกว่าความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องได้เจอบทเรียนหรือเจอการแบบว่า เป็นในเรื่องของความเสียใจ เป็นในเรื่องของสิ่งที่จะต้องปล่อยวางอะไรบางอย่างในอดีตที่เกิดขึ้นมา รวมถึงในปัจจุบันของบางท่านตรงนี้ พลังงานมี energy ของการที่จะต้องแบบว่าให้อภัย ปล่อยวางและเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนคล้ายๆกับเป็น lesson learn นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับบทเรียนของความรักอะไรแบบนี้ บางท่านมีพลังงานแบบนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ทีนี้ไพ่มีพลังงานในกองตรงนี้อ่ะโทษในพลังงานของไพ่โดดตรงนี้ใบที่สับออกมาก็คือพลังงานนี้ มันเป็น energy ของ retreat. It's time to disconnect from the world. คือพลังงานนี้มันเป็น energy ของบางท่านตรงนี้ที่จะมีความรักที่มีการ retreat กับใครบางคนอยู่ตรงนี้ นะเหมือนคล้ายๆกับคู่บางคู่ที่แบบอย่างเช่น แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ จะต้องมีการ treat อะไรบางอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือมีการ treat ในความสัมพันธ์ที่แบบว่ากลับมา treat กันและกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบางคู่ตรงนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าพลังงานรวมเป็นยังไงบ้างเนาะไพ่พลังงานรวมตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าพลังงาน energy รวมของไพ่คลิปธาตุลมตรงนี้เป็นยังไงบ้างในวันนี้ พลังงานวันนี้เป็น energy ของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ มาดูกันพลังงานเป็นยังไงกันบ้างเนาะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงเดือนตุลาพลังงานเป็นยังไงกันบ้างความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นยังไงกันบ้างมาดูหน่อยสิโอ้มีไพ่ที่ดีขึ้นมาด้วยนะ คือมีไพ่ major ขึ้นถึงครึ่งพลังงานเลยอะแต่มันมีพลังงานที่ขึ้นมาก่อนในสองใบแรกของพลังงานที่เป็นกองเซตแรกนี้ ได้แก่ ต้องบอกว่ามีคนที่เกี่ยวกับพลังงานพวกธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟอะไรตรงนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยความที่มันมีไพ่ใหญ่เนี่ยพวกนี้ ตั้งแต่ตรงนี้เลยคือพลังงาน Hermit ค่ะ นี่คือพลังงานของ energy ที่เกี่ยวกับคนราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันย์ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวตุลแล้วคุณคาบกับกันก็ได้ แต่ตรงนี้พลังงานตรงนี้มันจะมีของ energy บางท่านที่เขาเรียกว่าความรักในช่วงพลังงานใกล้ๆตรงนี้ บวกลบไม่ใกล้ไม่ไกลจากในพลังงานตรงนี้บ้างของวันนี้ในช่วงเดือนตุลาพลังงานมันจะมีบางคนที่มีช่วงเวลาของความแบบเขาเรียกว่าสันโดษ alone หรือเป็นช่วงพลังงานที่จะต้องมีความ alone ในเรื่องของพลังงานชีวิตรัก หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่จะต้องหมายให้กับว่า บางครั้งคุณมีความ alone หรือมีความที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนซิงเกิลหรืออะไรก็ตามแต่ หรือเป็นการที่โฟกัสหรือการใช้ชีวิต หรือว่าค้นหาความปรารถนาต้องการของตัวเองในชีวิต แล้วบางคนไพ่แบบนี้เป็นไพ่พลังงานของการเรียนรู้อะไรบางอย่างได้ด้วยสำหรับบางท่านในช่วงเวลาพลังงานใกล้ๆตรงนี้ ลักษณะตรงนี้มันจะเป็นหมายกับว่าคนที่บางทีอ่ะมีการแบบโสดหรือ alone ด้วยปัจจัยหนึ่งในอดีตที่เกิดขึ้น โดยทำให้คุณจะต้องเป็นคนที่หมายถึงว่ามีช่วงเวลาสันโดษในช่วงเวลาในตอนนี้ หรือในช่วงชีวิตข้างอันนี้อดีตอันใกล้ที่ผ่านมาก่อนตุลาได้ด้วยบางท่าน แล้วก็มีสามารถเกี่ยวกับคนธาตุดินที่เป็นกันได้ด้วย พลังงานนี้มี energy แบบนี้ได้ด้วยนะคะ คือไพ่หนึ่งเหรียญก้อน มันเป็นพลังงานของ energy ที่เกี่ยวกับพวกชาวธาตุดินได้ด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของบางท่านตรงนี้เนี่ย มันมีบางคู่ตรงนี้อ่ะ มันมีพลังงานของการ retreat อะไรบางอย่างที่หมายให้กับว่า พยายามที่จะ retreat อะไรบางอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิม มันมีบางคู่ที่มีพลังงานนี้ เพราะมันเป็นไพ่เลขหนึ่งที่เป็นหนึ่งเหรียญก้อนหนึ่งเหรียญก้อนบางครั้งรักของบางคนเป็นรักที่ใช้เวลา หรือเป็นรักที่ช้าได้กว่าที่จะลงตัว หรือกว่าเขาเรียกว่ากว่าที่จะมีผ่านอะไรต่างๆ แล้วสู่จุดหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆกับว่าคุณมีความรักที่สามารถที่จะ Treat กันและกันในทางที่ดีได้อะไรแบบนี้หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงว่าจะมีใครที่แบบมา treat คุณในลักษณะที่รู้สึกว่ามันรู้สึกเหมือนแบบมันดีขึ้น หรือมันรู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับ energy ของความรู้สึกที่มัน secure กับความสัมพันธ์มากขึ้นสำหรับบางคนตรงนี้ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในพลังงานของเดือนตุลาคมเสมอไป อาจจะเป็นพลังงานของ energy หลังจากตุลาไปได้และใช้เวลาได้ เพราะพลังงานนี้นะคะ มี energy ของไพ่ตรงนี้ด้วยเจ็ดไม้เท้าคือมันเป็นไพ่ของความพยายาม หรือการที่จะต้องพยายามกับอะไรบางอย่าง พยายามแก้ไข พยายาม fix พยายามที่จะปล่อยวางหรือพยายามที่จะมันคล้ายๆ กับว่า fight กับอะไรบางอย่างในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ด้วย เช่นเดียวกันสำหรับบางท่านตรงนี้ เออ แล้วก็พลังงานมี energy นี้ด้วย พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีคนที่เกี่ยวกับชาวธาตุน้ำได้นะ นี่คือพลังงานตัวแทนของไพ่ Moon The Moon ค่ะ The Moon เป็นตัวแทนของพลังงานที่เป็น energy ธาตุน้ำราศีมีน มันเป็นธาตุน้ำราศีมีน เพราะฉะนั้นบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำราศีโดยตรงและที่สำคัญไพ่นี้มันยังหมายถึงคนที่แบบว่า เป็นพวกชาวตุลที่มีความรักหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตรักที่แบบว่าคุณแบบคิดไม่ตก หรือบางทีเป็นความรู้สึกเหมือนคล้าย ๆ กับมีเรื่องหมองๆอยู่ในใจ มีใครบางคนที่หมายถึงกับว่าคุณยังรู้สึกทำให้เหมือนแบบมีความคิดมากหรือมีความคิดกังวล หรือมีในเรื่องของความรู้สึกที่มันแบบว่าจิตใจมันแบบ feeling down อะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นพลังงานของคนที่มีพลังงานในลักษณะนี้ได้ Energy นี้เนี่ยมีไพ่ตรงนี้ด้วย King ถือถ้วย นี่คือพลังงานอีกนัยหนึ่งที่เป็น energy ของพลังงานคนถือเขาเรียกว่า King ถือถ้วยที่เป็นถ้วยลักษณะของธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องในลักษณะธาตุน้ำแบบนี้ได้ ทีนี้ไพ่ในกองอ่ะมีไพ่ตรงนี้ด้วย เป็นไพ่ที่ดีมากที่สุดและขึ้นมาในชาร์ตต่อมานี้คือ ดูนะไพ่มีไพ่นี้ค่ะ ไพ่ The Sun ไพ่ดีมากเลยทุกคน แล้วต้องบอกว่าคืออย่างน้อยมันมี energy ที่ดีตรงนี้ให้กับชาวธาตุลมบางท่านตรงนี้แน่ ๆ แต่ใครจะบอกว่าไพ่เนี้ย บางครั้งกว่ามันจะส่งผลน่ะ หรือกว่าที่มันจะมีอิทธิพลน่ะ มันใช้เวลานะคะ แบบบางทีพลังงานนี้ใช้เวลาเป็นปีเลยอะต้องบอกแบบนี้นะ เออ หรือแบบหลายเดือนอะไรแบบเนี้ย ทีนี้คือพลังงานนี้เป็น energy ของอีกนัยหนึ่งบางท่านอาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวกับรักที่มีความต่างวัยอยู่ตรงนี้ได้ด้วย เออ แล้วก็เกี่ยวกับคนพวกสิงห์ได้ด้วยนะ เป็นพลังงานลมที่เกี่ยวกับสิงห์ได้ด้วย แล้วก็คือไพ่พลังงานเนี่ยมันมี energy ลักษณะไพ่ใหญ่ตรงนี้ด้วย คือปิดท้ายสองใบหลังเดี๋ยวขอพูดไพ่พวกนี้ก่อน มี energy ของสี่ดาบ มันเป็นสถานการณ์ของความที่ว่ามีธาตุลมบางคนที่มีสถานการณ์ความสัมพันธ์นิ่งๆ กับใครอยู่ตรงนี้หรือเป็นสถานการณ์ชีวิตรักที่คุณมีความนิ่ง หรือมีความค่อนข้างที่จะเรียบเรียบเรื่อยๆ นิ่งๆ เงียบๆ เพราะอะไรไพ่คุณมีพลังงานเปิดต้นพลังงานมาใบแรกเป็น Hermit และด้วยพลังงานอิทธิพลนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ ไพ่มันมีพลังงานนี้ด้วย Queen ถือไม้เท้าเป็นพวกพลังงานที่เกี่ยวกับ energy แบบเกี่ยวกับธาตุไฟได้ อย่างที่บอกเลยไพ่ของคุณมีพลังงานพวก energy แบบไพ่ที่เป็นพลังงาน Sun มันเป็นพลังงานแฝงในลักษณะของ energy แบบพวกพลังงานราศีสิงห์ได้อะไรแบบนี้ด้วย เป็นพวกธาตุไฟอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญไพ่นี้เป็น energy ของพลังงานที่เป็น Queen ถือไม้เท้า เป็นพวกแบบไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ไพ่ตรงนี้นะ ปิดท้ายด้วยสองใบใหญ่ตรงนี้ สิงห์กับธนูเห็นปะ Strength กับ Temperance นี่คือสิงห์กับธนู และไข่จะบอกว่า 2 ใบนี้เป็นไพ่ที่มีลักษณะ Infinity ทั้งสองใบดีนะคะ พลังงานของ Energy Temperance มันจะเป็นหมายความว่าไพ่ของนางฟ้ามีปีกแล้วถือน้ำสองถือน้ำถ้วยหนึ่งถ้วยข้างละใบ แล้วเป็นเหมือนน้ำแบบ Infinity วนกลับ แล้วก็เป็นไพ่ตรงนี้ด้วยที่มีไพ่ของ Strength ที่เป็นไพ่ Infinity กับสิงโต ตามรูป basic เลยมันจะเป็นผู้หญิงรูปหัวสิงโต แล้วบนหัวผู้หญิงที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับผู้หญิงใส่ชุดสีขาวนางฟ้า มี Infinity ด้านบน เพราะฉะนั้นมันมีสัญลักษณ์ Infinity ถึง 2 พลังงานตรงนี้ที่เป็นพลังงานไฟ เพราะฉะนั้น มันจะมีพวกบาง energy ของอย่างเช่นไฟกับลม หรือไฟกับใครตรงนี้ที่แบบว่ามีการแบบชีวิตรักบางคนมีการวนออกไป มีการเข้ามา แล้วบางคนตรงนี้มีการรอพลังงานของการวน รอพลังงาน energy retreat วนอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นพลังงาน energy สถานที่ว่าไพ่ตรงนี้มีพลังงานของการที่พยายามที่จะต้อง renovate อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นไพ่พลังงานมี retreat ด้วยตรงนี้ ในพลังงานของไพ่นางฟ้านะพลังงาน energy ของบางท่านตรงนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าความรักอาจจะมีบางจังหวะบางช่วงที่ให้แบบใช้เวลากว่าที่จะมีเรื่องอะไรบางอย่างดีๆ หรือพลังงานที่เกิดขึ้นที่มันเอฟเฟกกับพลังงานไพ่ใหญ่อย่างเช่น The Sun เพราะว่าไพ่ในวันนี้ค่ะไพ่ใหญ่ของคุณอะมี 5 ใบ แต่มันมาเปิดด้วยพลังงาน Hermit เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางคนที่พลังงานในตรงนี้เป็นรักที่บางทีแบบมันมีช่วงเวลาแบบ alone หรือช่วง hermit time อะเข้าใจความหมาย hermit time ป่ะ hermit time หรือเขาเรียกว่าทุกอย่างมันดู calm calm มันดูนิ่งๆ มันดูแบบเป็นช่วงสันโดษนิ่งๆ เงียบๆ เรียบเรียบราบราบเรื่อมเขาเรียกว่าราบเรียบอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ที่ไข่มีไพ่ตรงนี้แถมให้ เอเดนลูก หนูกำนิ้วมามีแน่นเลย พลังงานนี้นะคะเป็น energy นี้เป็นไพ่ที่ไข่ได้มาสดๆร้อนๆ เป็นไพ่เซตสุดท้ายที่เพิ่งได้มานะคะ ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ก็ตรงนี้แล้วมีการรีวิวไปให้ด้วยล่าสุดก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนไพ่ตรงนี้คือพลังงานของ Energy The Hidden Truth ค่ะ มาดู The Hidden Truth ตรงนี้กันหน่อยสิว่า The Hidden Truth ตรงนี้ของ พลังงานคนรักหรือคนที่ชาวธาตุลมตรงนี้นึกถึงเนี่ย เขามีพลังงานอะไรที่เป็นความจริงที่ซ่อนพวกคุณอยู่ตรงนี้ ขอดูหน่อยนะคะ คนที่พวกคุณนึกถึง ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงระหว่างกันในตอนนี้อยู่ ขอดูหน่อยสิว่า พวกคุณที่คุณนึกถึงตรงนี้เนี่ย ของชาวธาตุลมอ่ะเขามีอะไรที่เป็น hidden truth ต่อพวกคุณตรงนี้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ระหว่างพวกเขากับพวกคุณ พวกเขามีความจริงอะไรที่ซ่อนพวกคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคนที่ชาวธาตุลมนึกถึงตรงนี้หน่อยว่าเขามีความจริงอะไรซ่อนพวกคุณอยู่ ขอดูหน่อย ความจริงที่หลาย ๆ ท่านตรงนี้ซ่อนพวกคุณอยู่ ความจริงที่พวกคุณไม่รู้ ความจริงที่ถูกซ่อนในเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์อะไรก็ตามตรงนี้ ขอดูไพ่ตรงนี้random หน่อยนะคะว่า พวกเขาเหล่านั้นที่พวกคุณนึกถึง พวกเขาเหล่านั้นของพวกคุณมีความจริงอะไรซ่อนพวกคุณอยู่ ขอดูไพ่หน่อย โอ้ว้าว ไพ่ในกองสวยด้วยอะทุกคน ไพ่ในกองสวยด้วยอะสวยจริง อ๋อ You don't know how hard it was to let you go. เพราะว่าไพ่ในกองคุณมันมีพวก retreat อ่ะโทษ มี forgiving and learning มีไพ่ retreat เห็นปะ มันมีคนที่เหมือนคล้ายๆ กับเป็นคู่ที่มีความมีเยื่อใยหรือเป็นคู่ที่แบบลึกๆแล้วเนี่ย ใครหลายท่านตรงนี้ที่มีพลังงานของการที่ let it go ระหว่างกันต่อกันไปอ่ะ มันมีบางคนที่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ มันไม่ง่ายเลยกับการที่ปล่อยใครไปตรงนี้ และบางท่านตรงนี้ไม่ได้รู้เพราะว่าบุคคลตรงข้ามไม่ได้บอกค่ะ คุณอาจจะไม่ได้บอกเขาเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ แต่พลังงานนี้ขอไข่ขอเน้นที่พลังงานที่เป็นลักษณะที่ว่ามันเป็นพลังงานสะท้อน เพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่าตรงนี้คือมันมีบางคนตรงนี้ที่รู้สึกเลยว่า ไม่เขาเรียกว่าเธอไม่รู้เลยว่ามันยากเหลือเกินกับการที่จะต้องปล่อยเธอไปอะไรแบบนี้มันเป็นพลังงานนี้นะคะ เออ โอ้ว้าว พลังงานมีอ๋อ I hope that you can forgive me one day. I hope that you can forgive me one day. เห็นป่ะไพ่คุณมี forgiving มี learning มี retreat โอ้ You come closer than anyone มันหมายถึงคนตรงนี้ต้องการจะสื่อถึงใครบางคนตรงนี้ว่า คุณคือคนที่แบบเข้ามาถึงตัวตนเขาที่สุดเลย ไม่มีใครที่แบบลึกซึ้งหรือใกล้ชิด หรือเขาเรียกว่าเข้าถึงกันตรงนี้ได้มากกว่าคุณเลย คือแบบมันเป็นคล้ายๆกับพลังสังเกตดูนะไพ่ตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็นแฝงอดีตทั้งนั้นเลยค่ะ You don't know how hard it was to let you go. It was เป็นพลังงาน past tense พลังงานตรงนี้ I hope that you can forgive me one day. So something คือพลังงานประมาณนี้ฉันหวังว่าคุณจะให้อภัยฉันได้ในสักวันหนึ่ง เพราะอะไร คนเราที่มีความรู้สึกแบบนี้มันหมายถึงว่าในอดีตมันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นมา มันเลยทำให้ปัจจุบันมีคนตรงนี้ต้องการที่อยากให้ใครบางคนอะให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ก็พลังงาน past tense อีกแฝงในใบนี้เช่นเดียวกันที่สำคัญไพ่ต่อมา you came closer than anyone came ถ้าเป็นพลังงานของ energy ปกติที่เป็น tense ปัจจุบัน มันจะต้องเป็นพลังงานลักษณะที่เป็น you come closer แต่ถ้าเป็น you came closer คือพลังงานที่หมายถึง มันเป็นอดีตที่คุณหรือใครตรงนี้ใกล้ชิดต่อกันมากที่สุดมากกว่าใครในบรรดาทั่วไปอื่นๆ หน้าไหนที่มีมาเลย อยู่ตรงนี้ขอแถมให้นิดนึงพลังงานในกองไพ่เมื่อกี้เกริ่นมาแล้วขณะนี้ว่า I love you ค่ะ โอเค มันมีพลังงานที่มีคนที่ love you ตรงนี้ แล้วก็เป็นพลังงาน ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนพวกคู่ที่แบบว่ามีการ retreat กันตรงนี้ อาจจะเป็นบางคู่ที่มีการ retreat เกิดขึ้น แต่มันจะเป็นเหมือนบางคู่ที่ว่าพลังงานเนี้ยมันไปเกิดข้างหน้าค่ะ เพราะอะไร ด้วยอิทธิพลตรงนี้มันมีไพ่ใบแรกต้นพลังงานใน energy แรกๆเลยของคุณมันขึ้น Hermit เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของบทเรียน spiritual teacher เรื่องของบางคนที่ได้มีช่วงเวลาของการที่ได้แบบได้ค้นหาความรู้สึกตัวเอง อย่างเช่นตัวเขาหรืออย่างเช่นตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยขอพลังงานบวกมาให้แล้วไพ่ลิงก์กันมาก ทีนี้ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ ไข่กำลังคิดว่าในอนาคตไข่จะทำโปรที่เป็นโปรไพ่เสริม นอกจากจะมี Love Message ที่เป็นโปรปกติที่เป็นรูปดอกกุหลาบโปรนั้นแล้ว ไข่ก็จะมีพลังงานของโปรที่เป็นenergy ของโปร2ในลักษณะ Hidden Truth อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคือในอนาคตรอติดตามนะคะ เพราะว่าโปรนี้เนี่ยไข่จะทำมาเป็นโปรที่เป็นโปรดูส่วนตัวด้วย ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนรักษาสุขภาพที่นี่อากาศเย็นแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวไข่ลองเช็คอากาศทีนึงเดี๋ยววันนี้ออกไปเดิน เพราะว่าวันนี้คือเช็คแล้วคือในช่วงนี้ก็คือจะอากาศเหมือนฝนตกอะไรแบบเนี้ยแล้วเย็นแต่ทีนี้คืออากาศจริง ๆ ที่เห็นที่เช็คในโทรศัพท์ แล้วก็เวลาเดินข้างนอกตอนนี้คือเย็นเข้าแบบ fall หรือเขาเรียกว่า autumn เริ่มแบบเข้ามาเต็มตัวแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้คือถ้าเป็นที่ไทยก็คืออากาศปกติทั่วไปเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่ารักษาสุขภาพถ้าที่ไหนแต่ละที่มีฝนตกมีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแลคนที่คุณรัก แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมโอ้มีคนปั่นจักรยานใหญ่เลยอะปั่นจักรยาน <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ